สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ครัวตุ๊กตาค่ะ ทำอาหารไทยในต่างแดนกันนะคะ วันนี้รู้สึกว่าอยากจะทานขนมจีนน้ำยาค่ะ ก็เลยไปซื้อปลาช่อนมา ทำขนมจีนน้ำยาปลาช่อนทานกันค่ะ รับประทานกับผัก ผักวันนี้ก็ไม่ค่อยมีมากเพราะว่าตอนนี้อากาศหนาวนะคะ ก็มีแค่ ถั่วงอกแล้วก็ผักกาดดองแค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำง่ายๆกันเลยค่ะ ส่วนผสมนะคะ วันนี้ทำน้ำยาปลาช่อนค่ะ มีปลาช่อน มีพริกแห้งแช่น้ำ มีกระชาย น้ำปลา น้ำตาลปี๊บนิดหน่อย กะทิ ปลาอินทรีเค็ม ใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะ เพราะวันนี้ตาไม่ได้ใส่ปลาร้านะคะ ตาเป็นคนที่ไม่ทานปลาร้าต้องขออภัยคนที่ทานปลาร้าด้วย ถ้าใครใส่ปลาร้าก็ใส่ได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข่า หอม แดง กระเทียม ขมิ้น ตะไคร้ อันนี้เป็นผิวมะกรูด อันนี้นำมาจากเมืองไทยแบบแช่แข็งเลย กะปิค่ะ ส่วนผสมมีเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลย ต้มน้ำนะคะ ใส่ปลาช่อนลงไปเลย แต่ใส่ตอนที่ยังไม่ได้เดือดนะคะ แบบนี้ พอน้ำเริ่มจะเดือดแล้วนะคะ ใส่พริก แห้งที่เรา แช่น้ำไว้ มากน้อยตามชอบนะคะ ตะไคร้ค่ะ ข่าค่ะ หอมแดงและกระเทียม ขมิ้นค่ะ กระชายค่ะ จะเห็นว่าหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เพื่อสะดวกต่อการจะนำไปตำหรือนำไปปั่นนะคะ เดี๋ยวรอให้เดือดสุก ทุกอย่างสุกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราค่อยไปปั่นหรือว่านำขึ้นมาตำกันนะคะ อย่าเพิ่งคนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวปลาจะเหม็นคาวค่ะ ทุกอย่างสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้มมาได้ประมาณ 20 นาทีนะคะ เนื้อปลาก็สุกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะนำปลามาแกะนะคะ แล้วก็กรองน้ำเพื่อที่จะนำสมุนไพรออกมานะคะ แล้วเราจะนำไปปั่นค่ะ นำเนื้อปลามาแกะนะคะ ไม่เอาหนังนะคะ เอาหนังออก ลอกออกไปเลย เนื้อปลาแกะเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปปั่นรวมกับสมุนไพรค่ะ น้ำสมุนไพรที่เราต้มไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาปั่น ใครจะตำก็ได้นะคะ แล้วแต่เลย เครื่องปั่นอันนี้สุดยอด ก่อนที่เราจะปั่นเราก็จะเพิ่มความหอมด้วยผิวมะกรูดนะคะ กะปิค่ะ เราก็จะใส่ปลานะคะ ปลาช่อนที่เราแกะเอาไว้นะคะ ปั่นรวมกัน ปั่นได้ประมาณนี้พอแล้ว เดี๋ยวเราไปต้มกับน้ำซุปที่เราตั้งเอาไว้ใส่ปลาเค็มไว้นะคะ น้ำที่เราต้มสมุนไพรเอาไว้นะคะ เราจะมาใส่ปลาอินทรีเค็มค่ะ ลงต้ม ต้มประมาณสัก5 นาทีค่ะ เพื่อให้กลิ่นของปลาเค็มเข้ากับน้ำต้มซุปเมื่อกี้นี้นะคะ จากนั้นก็ใส่สมุนไพรที่ปั่นรวมกันเลยค่ะ ว้าว ปลาตัวหนึ่งนี่ <laughs> ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย หอมจริงๆ เริ่มเข้มข้นแล้ว ใครจะทำเป็นน้ำยาป่าแบบนี้ก็ได้เลยนะคะ ไม่ต้องเติมกะทิ ถ้าเติมกะทิรสชาติเขาก็จะนุ่มนวล จะหวานน้ำกะทิ เดี๋ยวคนส่วนผสมแล้วรอให้เดือดก่อนนะคะ เดี๋ยวตาจะใส่กะทิแล้วปรุงรสค่ะ หลังจากที่เริ่มเดือดแล้วนะคะ จะเห็นความเข้มข้น ของตาไม่ได้ปั่นละเอียดมากนะคะ แต่ชอบแบบที่มีเป็นหยาบๆแบบนี้ เดี๋ยวเราจะใส่กะทิกันค่ะ ใส่กะทิเลยค่ะ หัวและหางนะคะ เดี๋ยวเราจะปรุงรสกันนะคะ เข้มข้นดีเหลือเกิน จะปรุงรสเค็มด้วยน้ำปลาค่ะ ค่อยๆใส่ค่อยๆชิมแล้วกันนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เราใส่ปลาเค็มไปด้วย ใครมักปลาร้าก็ใส่เด้อ <coughs> เผ็ดหลาย ต้องเติม เอาละ ใส่น้ำตาลปี๊บไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวรอให้เดือดอีกสักนิดนึงแล้วก็จะชิมรสชาติ ค่อยๆปรุงไปตามชอบเลยนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เส้นขนมจีนนะคะ ก็จะมีหลายยี่ห้อที่อเมริกานะคะ ก็อันนี้ก็ดีเหมือนกันน้องสาวมาให้นะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะชอบเป็นเส้นแบบนี้ เป็นของญี่ปุ่นหรือของเกาหลีก็ได้ค่ะ ชอบแบบนี้มากกว่า เดี๋ยวจะนำไปต้มนะคะทำเป็นเส้น ขนมจีนค่ะ วิธีต้มเส้นขนมจีนของตาก็คือน้ำเดือดแล้วใส่เส้นเลยค่ะ ต้ม 3-4 นาทีเท่านั้นนะคะเส้นแบบนี้ ไม่ต้องใช้เวลานานไม่ยุ่งยากเลย จับเวลาได้เลย แค่นี้เราก็ได้เส้นขนมจีนแล้วค่ะ ขนมจีนนะคะถ้าทานไม่หมดก็เอาพลาสติกคลุมแบบนี้นะคะ ใส่ในตู้เย็นก็ได้ค่ะแล้วเวลาจะทานพรุ่งนี้ก็นำไปใส่ไมโครเวฟก็ทานได้อร่อยค่ะ ปรุงน้ำปลาน้ำตาลปี๊บนิดหน่อยแล้วก็ชิมรสชาติตามชอบแล้วนะคะแต่ใส่ลูกชิ้น วันนี้อยากกินลูกชิ้นใส่ลูกชิ้นปลาลงไป เสร็จแล้วก็จะใส่เมื่อกี้ไปเด็ดใบมะกรูดหลังบ้านมา ใส่ใบมะกรูด หอมๆแค่นี้เราก็จะได้ขนมจีนน้ำยาปลาช่อน สูตรอร่อยเข้มข้น หอมหอมเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปจัดใส่จาน ขนมจีนน้ำยาร้อนๆนะคะขนมจีนน้ำยาปลาช่อน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็หวังว่าทุกคนคงชอบวิดีโอนี้นะคะชอบช่วยกันกดแชร์กดไลค์กด Subscribe อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณผู้ชมที่ติดตามนะคะสำหรับผู้ชมที่เพิ่งเข้ามาในช anel ของครัวตุ๊กตา ก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งๆด้วยนะคะ เราจะได้ไม่ขาดการติดต่อกันนะคะสำหรับในคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปทานก่อนนะคะต้องทานร้อนๆถึงจะอร่อยค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีทุกท่านค่ะบ๊ายบายค่ะ